อีกข่าวหนึ่งมันสะท้อนถึงความปลอดภัยในชีวิตของเราฮะ เกิดขึ้นที่สถานีบางซื่อผู้ชายคนหนึ่งอายุ 61 ปีฮะถูกไม้หน้าสามตีเสียชีวิตนะครับตอนนี้ตำรวจกำลังแกะรอยเนี่ยฮะคุณผู้ชมดูฮะนี่เป็นภาพหลักฐานครับผู้ก่อเหตุคนนี้ผู้ชายฮะถือไม้หน้าสามข้ามรางรถไฟมาแล้วก็เดินไปจุดที่ผู้ตายนั่งอยู่ฮะ วงจรปิดจะเห็นชัดเจนนะครับว่าชายคนนี้เนี่ยถือไม้หน้าสาม แล้ว ง้างแขนก่อนที่จะฟาดผู้ตายจนเสียชีวิตฮะแต่ภาพอาจจะไกลหน่อยนะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับตำรวจพร้อมกับกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบภายในสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ ที่เกิดเหตุนะครับเป็นชานชาลาที่2บริเวณม้านั่งยาวคนที่เสียชีวิตชื่อว่านายสุจินนะครับอายุ61ปีเป็นคนกาฬสินธุ์ถูกตีที่หัวครับบริเวณทัดดอกไม้เลยฮะ เป็นทัดดอกไม้ด้านขวากะโหลกด้านหลังซ้ายตอนถูกตีนี่เป็นแผลฮะใกล้กันนะครับไปพบถุงกระสอบสัมภาระวางอยู่1ใบถุงพลาสติกใส่เงิน231บาทตั๋วรถเดินทางฮะ มาจากนครราชสีมาเมื่อวันที่22ตุลาคมที่ผ่านมาและก็พบหมวกแก๊ปตกอยู่ นี่ฮะข้างๆกันก็มีไม้หน้าสามยาวประมาณสัก1เมตรนะครับคาดว่าน่าจะเป็นไม้ที่ใช้ตีผู้ตายจนเสียชีวิตนะครับพยานเล่าให้ฟังแบบนี้ครับช่วงเวลาประมาณ3ทุ่มเห็นผู้ตายเนี่ยนั่งกินก๋วยจั๊บอยู่แค่คนเดียวมีลักษณะปกติไม่เหมือนคนเมาสุราแต่อย่างใดนะครับจากนั้นไม่นานก็ทราบว่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วไปถามพนักงานรักษาความปลอดภัยบ้างบอกช่วงหัวค่ำเนี่ยหลังจากที่ออกเวรไปแล้วเห็นผู้ชายอายุประมาณ40ปีผมยาวๆสวมเสื้อคอปกสีเทาครับนั่งอยู่ที่ริมชานชาลาที่1เขาก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายก็เลยไล่ให้ไปนั่งที่ชานชาลาที่2ซึ่งขณะนั้นผู้ตายนั่งอยู่ที่ชานชาลาที่2นะครับคาดว่าผู้ก่อเหตุเป็นบุคคลเดียวกับที่ตัวเองไล่ไปจากชานชาลาที่1ครับ
ก็ผมยาว ผมยาวเซอร์ๆแล้วใส่เสื้อคอปกสีเทา
อือฮึเขานั่งอยู่ตรงไหนทำไมถึง
ตอนแรกเขานั่งตรงนี้ไงครับมันล้มมันอันตรายผมก็เลยมาไล่เขา
ท่าทางเขาดูเมาไหมคะ
น่าจะกึ่งอยู่
เขาคุยกับพี่รู้เรื่อง
ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่เช็คภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเพราะว่ามันสะท้อนถึงความปลอดภัยของเรานะกลางค่ำกลางคืนในกรุงเทพไม่ปลอดภัยซะแล้วนะครับตอนนี้ยังหาตัวคนร้ายไม่เจอนะครับแต่ว่าเบื้องต้นพบชายแต่งกายคล้ายคนชุดดำเดินอยู่ในละแวกดังกล่าวลักษณะเหมือนตามหาคนเมื่อพบผู้ตายจึงเดินเข้าไปหยิบไม้และก็ก่อเหตุขึ้นนะฮะ
โอ้อันนี้อันตรายนะคะ
อันตรายฮะ
มันสะท้อนถึงภัยกลางเมืองจริงๆ
ถูกต้องครับ
ว่าความปลอดภัยของเราจะมีอยู่ที่ไหน ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้